เสร็จแล้วพี่น้อง ต้มข่าไก่ใส่เห็ดปวก
แกงเห็ดปวกใส่กะทิ
สุดยอดเลย โคตรแซ่บเลย สวัสดีพี่น้อง มื้อนี้ก็พบกับวิถีคนอำนาจนะคะ วิถีคนอำนาจก็ไปเข้าป่าตรงนั้น หัวเฮือนมาพี่น้อง ได้เห็ดปวกมากะจาดหนึ่งนะคะ มื้อนี้วิถีคนอำนาจก็สิพาทุกคนไปแกงเห็ดปวกพี่น้อง แกงแบบบ่ธรรมดาพี่น้อง เอาลองมาแกงเป็นแกงข่าไก่ใส่เห็ดปวกเบิ่งพี่น้อง ว่ามันสิเป็นจั่งใด เพิ่งจะเคยเฮ็ดครั้งแรกคือกันพี่น้อง ไปรับชมแล้วก็ไปชิมนำกันพี่น้อง ไป นี่ล่ะพี่น้อง เห็ดปวกที่ได้มา กะขูดขาเอาดินออกก่อนพี่น้อง ล้างน้ำให้สะอาดก่อน มีแต่ดอกงามๆ เด้อนี่ วิธีล้างเห็ดปวกพี่น้อง กะสิใส่เกลือละลายในน้ำก่อนเด้อพี่น้อง แล้วกะเทเห็ดปวกไปแช่ไว้ประมาณ 10 นาที แล้วค่อยล้างขึ้น มันจั่งสิล้างง่ายพี่น้อง แช่ไว้ก่อน 10 นาทีนะคะ ระหว่างรอล้างเห็ดปวกพี่น้อง สับไก่ถ่าก่อน เป็นไก่บ้านนะคะ ครบ 10 นาทีแล้วพี่น้อง เฮาก็มาลูบๆ แล้วก็ล้างน้ำเลยพี่น้อง แป๊บเดียวมันก็ละลายออกเบิดเลยพี่น้อง ขี้ดิน อันนี้ล้างอยู่สามน้ำพี่น้อง ล้างเสร็จแล้วพี่น้อง มาเบิ่งหม้อต้มน้ำเดือดแล้วพี่น้อง ก็ใส่ข่าตะไคร้ แล้วก็พริก ตามชอบเลยพี่น้อง ตามด้วยไก่ที่เฮาสับไว้ใส่ลงไปเลยพี่น้อง แบบนี้เลย ปรุงรสตามชอบพี่น้อง ใส่เกลือ ใส่ชูรส น้ำปลาพี่น้อง แซ่บไผแซ่บมันพี่น้อง ปรุงตามชอบ มันเดือดแล้วพี่น้อง นางเอกของเฮาพี่น้อง ใส่เห็ดปวกลงไป ใส่เบิดเลย ทางนี้ตำแจ่วถ่าแล้ว ปลาแดกโตบักใหญ่เลย ตามด้วยใบมะกรูดขยำขยำเลยพี่น้อง จะได้หอมๆ อันนี้เป็นกะทิพี่น้อง มะพร้าวหน่วยเดียว ใส่กะทิตามลงไปพี่น้อง เสร็จแล้วพี่น้อง ต้มข่าไก่ใส่เห็ดปวก นี่ เดี๋ยวเฮาไปตักใส่ถ้วยกินเลยพี่น้อง หอมหอม อยากให้พี่น้องมาได้กินเบิ่งพี่น้อง หอมขนาด มาพี่น้องมากินข้าวนำกันเด้อบัดนี้ ก็สิมีแจ่วต้มไข่พี่น้อง เมนูนี้แซ่บอีหลีพี่น้อง ถ้าชอบฝากกดติดตามกดไลค์ให้กับช่องวิถีคนอำนาจนำแหน่เด้อพี่น้อง เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไป คลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้ล่ะพี่น้อง เจอกันใหม่คลิปหน้า ขอบคุณและก็สวัสดีค่ะ